สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตีมีรถเก๋งมาแนะนำกันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นรถ SUV นะคะ ได้เป็นเจ้า Toyota Corolla Cross นะคะ เครื่องยนต์ 1.8 ตัว Hybrid Premium รถปี 2021 นะคะ ตัวรถนะคะได้เป็นสีดำสวยๆ แบบนี้เดิมๆ จากโรงงานเลย ไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ daytime running light อยู่ในโคมเดียวกันเลยนะคะ กระจังด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ เป็นเกล็ดปลาสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ มีกล้องมองข้างหน้า 360 องศามาให้ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นสัญญาณการแจ้งเตือนก่อนการชนนะ ล็อกเลนการออกแน่นอกเลนคือครบเลย ไฟตัดหมอกคู่หน้าคือใส่มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ จะได้เป็นตัวล้อแม็กปัดหน้าเงาแล้วนะคะพี่ๆเป็นโลโก้ของ Toyota ครบหมดเลย แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ จะได้เป็นแบบพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยว LED มาให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นกล้องเช่นเดียวกันนะ เป็นกล้องเช่นเดียวกันนะคะ มือเปิดนะคะ จะได้เป็นมือเปิดแบบ Smart Entry ในส่วนของภายในนะคะ จะได้เป็นโทนสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ภายในสวยสุดๆ สปอร์ตสุดๆเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ควบคุมเครื่องเสียง โทรเข้าโทรออกจากตัวพวงมาลัยได้เลยนะคะ จอวิทยุเดิมจากโรงงาน แอร์แบบออโต้ แอร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะคะ ตอบโจทย์สุดๆเลยนะคะ พี่ๆหากพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถอยากได้ไว้ใช้งานนะคะ แนะนำเลยนะ Corolla Cross นะคะ รถปีใหม่ด้วยนะ รถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะพี่ ที่สำคัญนะคะ หลังคานะจะได้เป็นหลังคาสลูปสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่หรือถ้าพี่ไม่ใช้ใช่ไหมสามารถปิดแบบนี้ได้เลยนะตอบโจทย์สุดๆเลย คอนโซลด้านหน้านะแทบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย น็อตนะพี่น็อตเดิมๆจากโรงงานทุกตัวนะคะรับประกันโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนห้องผู้โดยสารนะคะ จะได้กว้างๆแบบนี้เลย ภายในสีดำตัดกับสีแดงสวยๆเหมือนกันเลยนะคะ สายรัดนิรภัย มาให้ถึง3เส้นกันเลยนะคะ พี่จุกๆเลยนะ จุกๆเลย กระจกนะคะ ปรับลงออโต้ทุกบานนะคะ พี่ นี่น็อตเดิมๆเหมือนกันเลยนะคะ จากโรงงานเลยนะ ไม่เคยมีรอยขยับนะพี่สวยๆแบบนี้เลย ใครที่กำลังมองหานะคะ แนะนำเลยนะคะ ไฟท้ายจะได้เป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ กล้องมองหลังติดตัวรถมีมาให้นะ ที่ปัดน้ำฝนเสาอากาศแบบที่ฉลามคือครบหมดเลย คือครบจบหมดเลยนะคะพี่ โลโก้ไฮบริดนะคะ อยู่ครบเลยนะคะ ได้เป็นแบบโครเมียม โลโก้ Corolla Cross ก็ได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันเลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ ได้เป็นตัวล้อแม็กทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ เป็นแบรนด์ของ Toyota ทั้งหมดเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ออปชั่นคือครบเลยนะพี่ ออปชั่นคือครบเลยนะ ออปชั่นข้างประตูคือครบหมดเลยนะ ปุ่ม Engine Start นะคะ อยู่ด้านขวามือเลย อยู่ด้านขวามือตรงนี้เลยนะ นี่ สวยๆเลยนะ สวยๆเลยนะคะ พวงมาลัยสวยๆแบบนี้เลย ไมล์นะคะ ย้ำนะคะ วิ่งไปแค่ 172,000 โลเท่านั้นเลยนะ เบาะไม่มีรอยเลยนะพี่ เบาะแทบไม่มีรอยเลยนะคะ รถมือสองที่สภาพใหม่มากนะ ที่สภาพใหม่มากๆนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ย้ำกันอีกทีนะคะ เป็นรถเลขไมล์นะคะ ที่หลักแสนเท่านั้นนะคะ เลขไมล์นะคะ 172,000 โลนะคะ ได้รถปี 2021 ไปใช้งานนะคะ ราคาตั้งขายของเราอยู่เพียงตัวของเรานะคะอยู่เพียง 769,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ 13,000 บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ 7 ปี 84 งวด หากพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจรีบติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0809845513 ได้เลยนะคะ